สวัสดีค่ะพ่อ พ่อเซียน พ่อเต้าค่ะ พ่อเต้า สวัสดีค่ะ
เออ เอาล่ะ
อันนั้นแนวทางลาวเนาะค่ะพ่อ รัฐบาลไทยก็ปล่อยไปแล้วมื้อกลางวันนี่เนาะ เอาให้เอฟซีไปแล้ว ของ
แม่น
บัดนี้สิตามของพ่อเต้าเนาะค่ะ แนวทางลาวพัฒนาเด้อค่ะ คือเมื่อวานนี่เนาะ เข้าเนาะค่ะ เข้าที่ 72 ตรงๆ ก็คือเลขออกเนาะ 51 51 28 72 เนาะค่ะ สามตัว 872 สองตัวก็คือ 28 28 นี่สองงวดติดแล้วเนาะพ่อเนาะ แล้วก็ 7 วิ่งรูดเนาะค่ะ 7 7 มาตรงๆ นะคะ 7 แล้วก็เลขวินมี 5 6 7 เนาะ 5 เลข 5 พ่อเพิ่นไปอยู่ลาวอุบลซะ อยู่หน้าสุดเลย เนี่ย เดี๋ยว มองให้ก่อนเนาะ เข้าที่ 7 เลขวิ่ง แล้วก็ 72 เนาะ 72 มาตรงๆ เลย บ่ต้องกลับตัวนี้ไหม เนี่ย 72 พ่อว่าได้ฝันดีอยู่ว่าซั่น ฝันได้กินทั้งรถหกล้อว่าซั่น โอ้ยเนาะ ได้กินได้อยากเลขเข้าเลยเด้อว่าซั่น เข้าอีหลีตัวล่ะ เนาะ เนี่ย 72 ตรงๆ อันนี้งวดแรก number one งวดแรกก็เข้าตรงๆ แล้วเนาะพ่อ เฮ็ดคลิปปังมาก
พูดแล้ว สามสี่เที่ยแล้ว
อันใดก็ว่าโอ้
ว่า
เดี๋ยวจะเพิ่งอัดคลิปอยู่นะจ้ะ <laughs> แป๊บนึงเนาะค่ะ เดี๋ยว อ่ะ บัดนี้อันนั้น สิได้ตามต่อเนาะค่ะ ของพ่อเต้า แล้วเหรอแม่นบ่พ่อ
แล้วแล้ว แล้วทั้งสองสูตรแล้ว
เออ เอาสนามพ่อเต้าก่อนเนาะจ้ะ ตามต่อ เฮ็ดงวดแรกก็ปังเลยเนาะพ่อเต้านี่เนาะ แต่นี่อยู่ไสมาเนาะ คือบ่ให้กันแต่แรก บอกแล้วล่ะว่าโจเพิ่นบ่ได้อันนั้นเนาะ
บ่ได้ บอกแต่เด้ บอกว่าโดนเด้ บ่เอาว่า บ่เอาซื่อ
ๆ โอ้ยเนาะ ก็นึกว่ามันสิบ่อันนั้นเนาะ ที่ไหนได้ เสือซุ่ม เสือตัวนี่ เสือซุ่มตัว เห็นเสือซุ่มนี่บ่แม่นอันนั้นดิ ซุ่มเอาดินี่ คลิปที่สองเนาะค่ะ ที่สองพ่อเต้าเนาะ เอาพ่อเต้าซื่อๆ ดอกบาดนี้มันยาวโพด เอาพ่อเต้าธรรมดานี่ล่ะ เขียนง่าย วันศุกร์พรุ่งนี้เนาะค่ะ วันศุกร์ลาวพัฒนา ผู้รอเพิ่นก็รอเด้อ ของงวดวันที่ 1 เนาะค่ะ โอ้ย ชนกับรัฐบาลไทยแล้วนะพ่อ นะ มานี่ วิ่งรูดตัวใดจ้ะพ่อ
ไอ้สามไอ้ของพ่อเต้านั่นวิ่งไอ้3กับ4
ของพ่อเต้าวิ่งรูด3กับ4เนาะจ้ะ แล้วก็วินจ้ะพ่อเลขวิน
เลขวินนั่นมี3 4 5นั่นละ
เลขวินมี3มี4มี5เนาะค่ะ ชุดวิน เลขเด่นพ่อกับเขาอยู่ตลอดเขาดีอยู่เนาะจ้ะ ป้าน มือเลขออกถามว่าฝันดีบ่พ่อวันนี้ ฝันดีตัวได้ไปกินของอยู่รถหกล้อว่าซั่น เพราะว่ามันหกสิมาหกบ่มาเนาะ แสดง
แม่นกันมาหกได้เฮเลยแล้ว
เนาะ เพราะว่าฝันว่าได้กินของอยู่รถหกล้อ หกล้อมันก็60แล้ว ที่ไหนได้เลขเข่าความหมาย ฝันของพ่อนี่คือว่ากันได้กินได้อยากได้เข้าได้ของนี่ เลขเข่า เอ้าขีดหมดเลย บัดนี้เน้นตัวใดจ้ะพ่ออันเลขวิ่ง3กับ4
3กับ4ที่เด่นที่4ลง3นั่นล่ะ
จ้ะ เด่น4แล้วค่ะเพราะได้ขีดยาวไปหมดแล้ว เด่น4แล้ว FC แล้ว4เอาวงให้ที่4แล้วจ้ะ4เนาะ เพื่อขีดไปหมด บัดนี้ จับคู่จ้ะ
จับคู่มี45 47 48
45เนาะค่ะ47ค่ะ48ค่ะ
37 38 39
37 38 39ค่ะ
39
จ้ะ
57 58 59
57 58 59ค่ะ เอาบานนี้สิได้เน้นเนาะจ้ะ
เน้น45 47
เน้นที่45แล้วจ้ะ47ค่ะ
37 38
37ค่ะ38ค่ะ เท่านี้บ่
แล้วก็58ตัวนึงนั่นละ
58ตัวหนึ่งบ่หลักหามี58ตัวเดียวบ่จ้ะที่เน้น
มันเด่น3กับ4
เด่น3กับ4
ละ
ดอกจัน
รองที่4รองที่3กับ5ละ
มีดอกจันบ่จ้ะพ่อบ่มี
ตามมาแต่ดอกจันเนาะดอกจันก็ใส่ไว้58ตัวนึง
จ้ะ
แล้วก็47ตัวนึง
จ้ะ เท่านี้บ่
ละ 4 5นี่ละตัวนึงอะนะ
4 5อีกตัวหนึ่ง
นั่นละเอาไปโลดจันน่ะนะ
เอา เบื้อนกัน
มัก 3ดอก
ดอกจันเน้นแล้วนะบ่เน้นก็บ่นำแน่มื้อนี้เดี๋ยวรอเบิ่งตอนเช้าอีกรอบนึงเนาะหาฝันดี ฝันดีจั่งใดก็สิมาอัปเดตอีกรอบนึงถามพ่อให้เนาะ ก็ พ่อเต้าวันศุกร์เนาะค่ะลาวเด้อค่ะลาวเด้อรัฐบาลไทยปล่อยไปแล้ว ลาวพัฒนา1สิงหาคม2568วิ่งรูด3กับ4เน้นที่4เลขวิ่งมี3มี4มี5เนาะค่ะ แล้วก็2ตัวที่พ่อจับให้45 47 48 37 38 39 57 58 59เน้นให้ที่45 47 37 38 58 5ชุดที่เน้น แล้วก็ดอกจันนี่คือขอพิเศษเนาะค่ะ45 47แล้วก็58เนาะ อันนี้นะ เป็นแนวทางเนาะค่ะของพ่อเต้าอะ อันนี้เบิ่งใส่กันของเก่าใหม่เนาะค่ะของเก่าของใหม่คลิปที่2เนาะค่ะนี่คลิปที่2ของพ่อเต้า แนวทางตัวเลข ไปเบิ่งเนาะ FC นี่จ้ะ ของพ่อเต้านี่เข้าทุกงวดเนาะพ่อแม่นบ่หรือจังได
แม่น
เข้าทุกงวด
เขาไล่ๆกันมาละ
เนาะ ปังๆ
ไปโยงหลังมันนี่อยู่เขาทั้งบนทั้งล่างหลายเทียโพด
บ่ โอ้ อันนี้คลิปแรกปังที่72เนาะเข้าตรงๆพ่อส่วนมากนี่เลขเข้าตรงหรือว่าตกกลับคือพ่อเลขพ่อ
คือพอเฮ็ดล่ะลูกส่วนมากมันสิโตตรงหลายก็โตกลับนั่นล่ะที่เฮ็ดมานั่นน่ะ
จ้ะ รัฐบาลไทยก็คือกันแม่นบ่พ่อ
ชุดนี้ก็คือกันส่วนมากมันสิโตตรงหลายก็โตกลับแล้วโดนจังมีเที่ยนึงเห็นบ่ มันก็มาวาง52กันน่ะมันก็ซ้นกัน52กัน
จ้ะ
52มันก็คือเก่าเด้อันสุดแต่พอเต้านี่
จ้ะ ของพ่อเต้าของพ่อเต้าเด้อจ้ะนี่เป็นคลิปที่2เนาะเฮงๆปังๆมันๆรวยๆเนาะ พ่ออวยพรให้ FC มีโชค แนวทางของพ่อเต้า
แต่อวยพรเที่ยเดียวเราเป็นหยัง
<laughs> บ่เอาซะนะแนวทางของพ่อเต้านะคะเพราะว่าคลิปใครคลิปมันมั้ยค่ะ อันนี้เป็นคลิปของพ่อเต้าเด้มันคนละอย่างเด้ ต้องแยกเนาะค่ะก็กราบขอบพระคุณพ่อมากๆเนาะค่ะที่ให้แนวทาง
ที่ก็ได้ว่างั้นก็เขาอยู่ดอกซึ่งเลขวิ่งเลขจับคู่ เขาตรงๆล่ะของพ่อเต้าน่ะงวดนี้ก็ ตรงกับอาจารย์แล้วก็เอฟซีกันนำเนาะเด้อ งวดนี้จะได้ก็ถืกอีกดอก ก็ให้เอฟซีมีเงินมีทองกับช่องโจพารวยคือเก่านั่นล่ะ เอฟซีได้
จ้ะ กราบขอบพระคุณมากค่ะพ่อค่ะ ที่ให้แนวทางเนาะค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
เออ หวัดดีแม่ล่ะ
ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ขอกราบขอบคุณเนาะค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะ มา แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อยู่ตลอดไม่ทอดทิ้งกันเนาะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ไปกับแนวทางพ่อเต้า พรุ่งนี้เนาะค่ะ มื้ออื่น อันนี้คือลาวรอบ 2 ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่ม 24 นาทีเนาะค่ะ ส่วนช่วงกลางวันเนาะค่ะ ช่วงบ่าย 3 โมงครึ่งถึง 4 โมงเย็นก็ขอให้โชคดีกับแนวทางรัฐบาลไทย ลอตเตอรี่ไทย ให้ถืกรางวัลที่ 1 เด้อ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน เฮงๆ ปังๆ หมานๆ รวยๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ